คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุ1ขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ สวัสดีครับผมเอส ร่มเกล้านะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาดูกรงเสือนะครับ กรงเสือกรงราชสีห์ข้างในเป็นยังไงนะครับ เวลาเขาตีกันมีเรื่องกัน ก็จะมาขังกรงนี้ก่อน บางเรือนจำก็มีบางเรือนจำก็ไม่มีนะครับ เรามาดูกรงเสือเนี่ยทำเสร็จแล้วอยู่ข้างหลังนี้นะครับแวบๆนะครับ กรงเสือเนี่ย ปราบนักเลงมาเยอะแล้วนะครับ ปราบเสือมาเยอะแล้วนะครับ แต่ถ้าเลือกถ้าว่าบางคนก็บอกกรงหมานะครับ แต่จริงๆแล้วกรงเสือนะครับมาดูกรงเสือนะครับ เข้ามานี่ครับ เห็นไหม ร้อนนั่งเลยเพราะว่าที่มันร้อนอย่างเงี้ยว่ามันต้องตั้งกลางแดดนะครับ มันต้องตั้งกลางแดดกรงเสือเนี่ยมันต้องตั้งกลางแดดบางที่นะครับ บางที่ก็อาจจะเป็นเหล็กนะครับ บางที่ก็เป็นไม้นะครับ แล้วแต่ว่าที่ไหนจะเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆมันต้องตั้งไว้กลางแดดแบบบางที่ก็อยู่ในร่มนะครับ แล้วแต่ส่วนใหญ่อ่ะเขาจะไว้กลางแดดกัน เพราะว่า ความผิดอ่ะแทงกันตีกันอย่างเงี้ย บ่อยนะครับ ถ้าตีกันสองคนนะครับ เขาอาจจะมาขังที่นี่รวมที่นี่เลยสองคนนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีขังนะครับ คนแรกนะครับเข้า เนี่ยตีกันคนแรกเข้ามาคนหนึ่งครับเดี๋ยวมาดูนักโทษตีกันวันนี้ สองคนนะครับ นักโทษตีกันสองคนคนแรกมาขังนะครับ เข้ามาหนึ่งคนนะครับ นี่ ตีกันเรื่องอะไรไม่รู้เนี่ย เฮ้ย มึงจะเอากันอีกเหรอเนี่ย นี่คนแรกนะครับเข้ามา บางทีตีกันหนักๆทนไม่ได้นะครับ ก็ นี่ครับ วิธีขังก็จะขังประมาณนี้นะครับ ขังประมาณนี้ก็นั่งอยู่เงี้ย กี่วันก็ว่าไปนะครับ เดือนหนึ่งอาทิตย์หนึ่ง3 วัน หรืออาจจะวันหนึ่งนะครับ ก็นั่งอย่างเงี้ย แดดตากก็ตากเงี้ยลุกขึ้นยืนไม่ได้ครับ
ไม่ได้
นั่งได้อย่างเดียว ลุกขึ้นยืนไม่ได้เลยนะครับ ก็ขังอยู่เงี้ยจนกว่าจะแบบว่า สำนึกผิดอ่ะแต่บอกไว้ก่อนนะครับ บางที่ก็เป็นเหล็กนะครับ แต่นี่ผมสาธิตดูบางที่ก็เป็นไม้นะครับ แต่บางที่ก็ไม่มีหลังคา บางที่ก็มีหลังคานะครับ ก็ขังจนกว่าจะแบบว่ารอสอบวินัย รอเรื่องตก หรือว่าอาจจะแล้วแต่ดุลพินิจของ เรื่องของเจ้าหน้าที่นะครับว่าเขาจะขังนานแค่ไหน ถ้าตีกันแล้วถ้ายังไม่จบยังแขวะกันอีกเหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็ขังรวมมาอีกคนนึงนะครับ ขังรวมนะครับ ตีกันดีนักจับขังด้วยกันเลย นี่นะครับ ยกหน่อยน้อง ขังรวมนะครับ
ไอ้พกเหล็กมาเหรอ ยกหลอด
เฮ้ย นั่งดีๆ ไม่ให้ยืนยืนไม่ได้ นี่นะครับก็คือ ซ่านะครับไอ้นี่ซ่าไอ้หัวเงินเนี่ยซ่านะเอาเดี๋ยวขังยาวนะครับถ้าเป็นสไตล์อย่างเงี้ยถ้าจะมาทะเลาะกันอีกอะไรอีกเงี้ยครับขังยาวนะครับเนี่ย ก็ขังจนกว่าจะดีกันนะครับขังจนกว่าจะเป็นเพื่อนกัน บางคนนะครับขังอยู่งี้นานๆจนเป็นเพื่อนรักกันมาอยู่บ้านเดียวกัน ก็มีเยอะแยะนะครับแบบว่าตีกันจนเป็นเพื่อนกันอ่ะมันก็เยอะนะครับตีกันก่อนทะเลาะกันก่อนนะครับ ค่อยมาเป็นเพื่อนกันอย่างไอ้คู่นี้ดูแล้วน่าจะขังเป็นเดือนนะครับเนี่ย เอ้ยเอ้ยเนี่ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอ้าวพังนะพังนะพังให้ญาติซื้อให้เนี่ย โห เนี่ยนะครับ ก็บางทีก็ตีกันข้างใน บางทีก็ตีกันข้างใน นี่เลยนะครับตีกันในกรงเลยครับ มองดูเจ้าหน้าที่ไม่เข้าเวรโป่งๆครับใส่กันเลยบางที กรงโยกครับตีกันจนกรงโยกครับพอเจ้าหน้าที่มาก็ทำเป็นแบบว่ายิ้มเลือดกบปากไม่มีอะไรอะไรอย่างนี้นะ อันนี้คือกรงเสือนะครับ กรงเสือ คนที่จะมาขังกรงเสือได้เนี่ยนะครับ ต้อง แบบ ดื้อจริงๆนะครับดื้อจริงๆไม่งั้นก็คงไม่โดนขังคือเขาเอาไม่อยู่แล้วนะครับ อยู่กับโลกภายนอกไม่ได้นะครับอยู่ในสังคมกับ นักโทษทั่วไปไม่ได้อยู่ไปก็มีแต่เรื่องมีแต่ราวนะครับไอ้พวกเนี้ยนะครับ อยู่ไปก็มีแต่เรื่องมีแต่ราวก็ ต้องมาอยู่ในนี้นะครับจนกว่าจะดีกันนะครับ จนกว่าจะดีกันไม่งั้นก็จนกว่าจะ สำนึกผิดได้นะครับก็ ไม่รู้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ทำความผิดก็เลยอันดับแรกเลยตัดชั้นนะครับตัดวันลด งดเยี่ยมญาตินะครับแล้วก็ รอสอบวินัยก็ รอสอบวินัยก็เจ้าหน้าที่ก็เขาจะมาสอบว่าใครถูกใครผิดใครเริ่มก่อนนะครับ ใครเริ่มก่อนใครเริ่มหลังนะครับ ก็ตัดชั้นไปใครเริ่มก่อนอาจจะตัดใครโดนทำร้ายหรือว่าใครอาจ โดนรังแกก็ไม่โดนตัดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ตอนสอบนะครับตอนสอบก็จะมีสอบอีกนะครับ นี่คือกรงเสือของเรานะครับ เป็นไงเนี่ยดู กรงเสือจริงๆมีใหญ่กว่านี้ไหมมีขังเป็น10คนก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นขนาดนี้แหละไม่ใหญ่มากครับขัง2คน3คน2คนตีกันเยอะๆแล้วก็ถ้าจะมีหางเครื่องลูกเรือนะครับคือเด็กในบ้านอ่ะ ใส่ตวนนะครับใส่ตวนก็อาจจะแบบว่า มามัดติดกับกรงไว้นะครับ ไม่ได้เข้าไปในกรงก็มัดติดข้างนอกไว้ก็มีนะครับ ก็มีบ้างแต่สมัยนี้ไม่น่าจะมีกรงเสือแล้วนะ มีหรือเปล่าไม่รู้ ก็น่าจะมีเป็นบางเรือนจำนะ ร้อนไหม
ดีไม่กลางมุ้งกลางสนาม
EP นี้โคตรร้อนนะ
กลางมุ้งอีก
นี่กรงเสือกางมุ้งอีกแค่
โอ้ไม่มีกรงไง
พอ ออกจากกรงไปก็ต้องไปฝึก
กลางมุ้งไง
ไปกางมุ้งไปฝึก10ท่าพญายมนะครับเดี๋ยว10ท่าพญายมเดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่ามีท่าอะไรบ้าง
โคตรโหด
ที่ว่านักโทษกลัวที่สุดนี่คือท่าฝึกท่าไหน เถือกปลาหมอทหารน่าจะรู้นะครับ ทหารที่ว่าเป็นทหาร เป็นน่าจะรู้ว่า10ท่าพญายมคืออะไรนักโทษเนี่ยนะครับก็ ฝึกคล้ายๆกับทหารนะครับ นี่ถ้าเป็นกรงไม้ถ้าไม้หักถ้ารอดออกไปอย่างนี้ครับโดนนะครับเนี่ยโดนนะครับอย่าไป แหกอย่าไปอะไรออกมานะครับ โดนนะครับไม้หักซี่หนึ่งนี่โหหลังแตกเลยนะครับ นี่คือกรงเสือ นะครับ ดูได้กรงเสือโอ้โห นี่เป็นถือว่าเป็นกรงเสือที่ดีนะมีหลังคา นะครับ
มีฉากให้พูดปะ
ฮะ
มีฉากให้พูดปะ
ไม่มีฉากให้พูด
ร้อน
ลิ้นขาดเหรอ
ฮะ
ลิ้นขาด
ไม่ให้พูดฉากเนี้ยตีกันเรื่องอะไรเนี่ย ตีกันเรื่องอะไรวะ เรื่องตูดเรื่องหน้าอ่อนเหรอ แยกหน้าอ่อน หน้าอ่อนคนนั้นคือใครวะ โอ้โห ไอ้อ้วนนะ
หาไม่เจอเลยนะ มีเขาเฟิร์มเลยไม่รู้จะพูดกับใครเลย
หน้าอ่อนอ่ะ เนี่ย
แบม
แต่ตีกันเรื่องหน้าอ่อนนี่คือ ตีบ่อยเลยเรื่องหน้าอ่อนอ่ะ
พี่รักหนูนะ
แน่แน่
นี่ซุป เชื่อเลยพี่รักหนูมากกว่ามัน
บางทีก็ตีกันเรื่องหน้าอ่อนตีกันเรื่อง
หนี้สิน
หนี้สินตีกันเรื่องเล่นการพนัน
ส่วนมากจะเป็นเรื่องการพนัน
ตี ส่วนมากจะเป็นเรื่องการพนันใช่
หนี้สิน
หนี้สิน
การพนันนี่เยอะนะ
ใช่
การพนันนี่เยอะเล่นแล้วไม่จ่ายรอญาติญาติมาเอาเงินฝากให้คนอื่นเก๋า
ใช่
ไม่ฝากให้ตัวเองเพราะเดี๋ยวเจ้าหนี้รู้
เจ้าหนี้รู้ก็เบิกบุ๊กหมด
เบิกบุ๊กหมดก็ ฝากเขาชื่อคนอื่นก็ ไปสะกิดให้วันนี้เบิกอะไรให้กูหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเก๋าเก๋าไอ้พวกนี้เหลี่ยมจัดตีกันเรื่องหน้าอ่อนบ้างเรื่องส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเล่นนะครับเรื่องเล่นเพราะในคุกถ้าไม่เล่นก็อยู่ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเบื่อนะครับมันเบื่อเล่นหมากรุกเล่นอะไรไปเล่นการพนัน
ใช่ใช่ เก๋าเขาเรียกเก๋า วันหนึ่ง24 ชั่วโมงมันเวลาว่างมันต้อง
ใช่ เวลาว่างมันเยอะ24 ชั่วโมงนะครับ
ใช่ การพนันมันเลยเกิดขึ้น
การพนันเลยเกิดขึ้นตะกงตะก้อเดิมพันเบตองเดิมพันอย่างเงี้ย มวยช่อง เสาร์อาทิตย์นะครับ ไม่อยากบอกช่องไหน <laughs> มวยเสาร์อาทิตย์แล้วก็มีโหเยอะแยะมากมายน้องๆก็ เขาอยากเข้าไปเลยนะครับเพราะว่า มันลำบากนะครับดูดิ อยู่กันเนี่ยพี่ยังร้อนเลยเนี่ย นะครับถ่ายแค่10 กว่านาทียังร้อนเลยนะครับ ทำอะไรก็คิดให้มีสติตอนนี้มีผลงานที่จะออกก็มีละครนะครับกำลังถ่ายละครกันอยู่ตอนนี้
ครับกำลัง
ได้ดูแน่นอนนะครับถ่ายละครกันอยู่เดี๋ยว EP หน้านะครับเป็นเหล่าเต็งนะครับเหล่าเต็งทำไมในคุกอะมีที่นอน2ชั้น ที่นอน2ชั้นในคุกอะเป็นยังไงเหมือนเตียง2ชั้นข้างนอกหรือเปล่าเดี๋ยวจะทำให้ดู EP ต่อไปเลยนะครับ ที่นอน2ชั้นว่าเอ้ยข้างในเขาผูกเปนอนยังไง เขาเปนอนเขาไปผูกยังไงให้มันถึงเป็นเปนอนนะครับเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวทำให้ดูครับเหล่าเต็งบางที่ก็เรียกเกาะนะครับนอนเกาะ นอนเหล่าเต็ง
ไม่มีเปขายนะข้างใน
ไม่มีเปขาย
แต่ทำไงถึงมีเปนอน
ทำยังไงถึงเอาอะไรมาผลิตเป็นเป ทำเปนอนได้ไงนะครับแล้วก็ เหล่าเต็งกับเกาะเนี่ย เรียกคนละอย่างกันแต่เหมือนกันคือเตียงชั้น2นะครับเป็นเตียงชั้น2แต่เขาก็เรียกเหล่าเต็งกับเกาะบางที่พิเศษมินเรียกเกาะนะครับที่ปทุมเรียกเหล่าเต็ง แต่จริงๆแล้วมันอันเดียวกันนะครับก็คือเตียงชั้น2นี่แหละ เดี๋ยว EP หน้าจะทำให้ดู EP หน้าเลยนะครับแล้วก็การเขา ประดิษฐ์ไพ่เขาทำยังไงนะครับประดิษฐ์ไพ่นะครับ เขาประดิษฐ์ยังไงนะครับแล้วก็ประดิษฐ์ลูกไฮโลประดิษฐ์ยังไงนะครับเดี๋ยวก็จะทำลงต่อๆไปเรื่อยนะครับ สัตว์เลี้ยงข้างในมีอะไรบ้างผมก็ drop ไว้ก่อนสัตว์เลี้ยงยังไม่ลงให้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าใครอยากดูก็ทักเข้ามาข้างในเขาเลี้ยงอะไรเป็นยังไงแล้วเขาใช้อะไรเลี้ยง เขาเลี้ยงกันแบบไหนนะครับ โอเคครับ EP นี้นะครับผมขอฝากกางเกงทาดา เสื้อทาดาด้วยครับชุดเนี่ยชุดละ319 บาทสั่งได้ในเพจนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือถ้วยร้อนนะครับ59 บาทสั่งไปชิมได้น้องๆคนไหนจะรับไปขายอ่ะกำไรดีนะครับกำไรถ้วยหนึ่งตก19 บาท ปีหนึ่งขายได้ล้านถ้วยน้องมี19 ล้านนะครับมาเอาไปจากที่เพจผมนะครับเพจเอส ร่มเกล้านะครับไปเป็นตัวแทนจำหน่ายได้น้องๆเด็กๆนะครับอายุเท่าไหร่ก็ขายได้นะครับ ก็คือว่าเหมือนหาตังค์เรียนเองหาตังค์ช่วยพ่อช่วยแม่นะครับ มาติดต่อที่ผมผมให้กำไรเยอะนะครับผมก็เอากำไรถ้วยหนึ่งบาท2 บาทนะครับแต่ให้น้องๆถ้วยละ20 บาท19 บาทไปนะครับ แล้วก็มี แก้ว เก็บความเย็นนะครับสั่งได้ที่เพจเอส ร่มเกล้าเหมือนกันนะครับสายเขียวนะครับสั่งได้ได้เลย มีอะไรฝากบอกไหมครับสองคน ดีกันยัง ดีกันยังเนี่ย
พูดเด้ช่องเชิง
ดีกันก็ได้
ดีกันก็ได้อย่างนั้นกูยังไม่ปล่อยนะครับ
ดีกันแล้วครับ
ดีกันยัง รักกันรักกันหอมแก้มกันให้ดูหน่อยหอมแก้มกันให้ดูหน่อยเดี๋ยวเราจะปล่อยตัว อ้าว
ร้อน
อย่างงั้นไม่ปล่อยอ่ะงั้นไม่ปล่อยอ่ะเอา
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
เฮ้ยหอมกลับหน่อยดิ ไอ้น้องหอมกลับหน่อย เร็วเร็วเร็วอย่างนั้นไม่ปล่อยนะ นี่ครับก่อนปล่อยตัวก็มีจุ๊บปากหน่อยจุ๊บปากจุ๊บปาก จุ๊บปากได้ป่ะจุ๊บปากอ่ะ
มีแก้วเย็นไหมตอนอยากได้น้ำใส่แก้วเย็น
แต่ ถ้าจุ๊บปากเสร็จก็คือหาถุงยางได้เลย
ไม่ไหวแล้วนะ มีแก้วเย็นไหม
โอเคครับ EP นี้ก็ดีกันแล้วนะรักกันแล้วเดี๋ยวก็ปล่อยตัวกันไปนะครับโอเคครับ ผมและพี่อาร์ตแคะพี่ตุ๊ดอเปเช่แล้วก็ลาไปเพียง EP นี้กรงเสือนะครับเนี่ยกรงเสือนะครับกรงเสือไม่หักนะครับไม่หักนะครับมันไม่หักง่ายนะครับกรงเนี้ย
ตะปู
<laughs> มันไม่หักง่าย
อุ้ยไม่มี
โอเคครับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
เฮ้ยปล่อยไว้ง่ายยังไม่ต้องปล่อยเดี๋ยวให้มันกอดกันก่อน
ออกนี่ไอ้ท้ายยกนี่
เอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยตีกันอีกแล้วเหรอ เออตีกันอีกแล้วตีกันอีกแล้ว
ดูนี่นะไอ้เหี้ยกูนี่ระดับพ่อบ้านนะมึงเอากางเกงอะไรมาให้กูใส่นี่ไม่ใช่ทาดา
ก็นี่กางเกงลากบล็อกเนี่ย
ไอ้โอ้
โทษทีเพื่อนไอ้กางเกงดีๆขายไปหมดแล้ว
นี่ไม่ใช่กางเกงทาดาเอากางเกงอะไรมาให้กูใส่เนี่ย
กางเกงทาดาแต่มันยืดเฉยๆไอ้เซฟใส่
มันไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่
ใช่ เกงทาดาป้ายมันหลุด
ใส่มาเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย
ใส่มานานแล้วใส่ตั้งแต่ผลิตอ่ะเอาอีกแล้ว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 
เอาบ้าง
เอาขังอีกว่าไอสัตว์